สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 7 เมษายนนะครับสำหรับฮั่งเส็ง ยังดูทางมันอยู่ยังจับทางมันอยู่ยังจับทางไม่ได้เลยเมื่อเช้าถ้าเรื่องปิดตัวเปิดเฉยเลยครับ ก็บ่ายนี้ถ้าใครคิดจากตัวเปิดบ่ายเปิดที่ 46389 นะครับ 46389 เนาะก็คิดจะตามบ่ายผมก็เบาๆแล้วกันครับเพราะเมื่อเช้าเดสมอลเล่นะครับ บ่ายนี้ผมยังจับที่ลบครับเด่นสุดผมว่าผมชอบ 8 นะ ขารุดขาวิ่งจัด 8 ครับขารุดขาวิ่งจัด 8 นะครับ ชอบแนวทางผมและไม่อยากพลาดครับกดติดตามไว้ครับและถ้ามีโฆษณาครับดูให้ด้วยนะครับผม ก็ขอขอบพระคุณล่วงหน้าแล้วกันเนาะ78 74 78 74 68 64 68 84ขออภัยครับ68 84แล้วก็18 34 18 34 98 54โอเคเอา1834แล้วกัน18 34แล้วก็77ติดไปครับ100มา4ครับ100มา4ให้มา4คนครับ อันไหนที่หามาอันไหนที่ เช่น744ไอ้774เนี่ยไอ้744ต้องเล่น477ด้วยนะครับ844ต้องเล่น8488ด้วย เนาะเพื่อเล่นให้ครบ6ประตูอะนะครับเล่นให้ครบ6กลับอะครับนั้นนะครับแค่นั้นนะครับนะอย่าลืมครับเลขเบิ้ลหามไม่ระวังให้ดีเพราะว่าบางครั้งมันมาตัวกลับของมันคือมา ครบ6ประตูของมันแค่นั้นแหละ334ต้องเล่น433ด้วย เนาะ477ต้องเล่น447ครับได้ประมาณนี้ครับสำหรับฮั่งเส็งภาคบ่ายครับเดี๋ยวเจอกันที่3รัฐและก็ดาวโจนส์ครับผม สวัสดีครับ